ทีมเราได้แค่คะแนนเดียว ก็ต้องกระโดดลงสระไป
เราไม่ถอดเสื้อ
ทำไมไม่ไม่ไม่ถอดเลยว่าแบบเอออยากเห็นอะไรเงี้ย
จะโดดน้ำแพ้แล้วต้องโดดน้ำใช่ไหมแล้วผมพูดว่า ผู้หญิงไม่ถอดเสื้อกันหรออะไรเงี้ยเออคือเราอะ ไม่อยากให้เสื้อมันเปียกอะไรตัวพี่เข้าใจป่ะเออคือเราก็เตรียมชุดว่ายน้ำมาอย่างเงี้ยแต่บางคนเขาก็โดดไปทางนั้นเลยไงไม่ได้มีอะไรพี่
มันร้ายนะ <laughs> อยากเห็นอะไรอย่างงี้เปล่า <laughs> อยากให้เขาถอดน่าจะโฟกัสที่น้องของขวัญหรือเปล่า
You take my love for granted.
เขาก็มีความเซ็กซี่ของเขา มีแบบโอเคอะไรนะ สโลแกนนะ ขาวสวยหมวยอึม สโลแกนอะไรเงี้ย
อ๋อ ชุดพิมพ์ที่เขาใส่อ่าแซบนะ ที่เขาใส่นะ ใช่ ที่เราอยู่สระว่ายน้ำพิมพ์แหละเซ็กซี่ที่สุดได้ใช่
ก็มันก็อยากสัมผัสปะ <laughs> ขาวขนาดนั้นซิกแพคก็มีโหพอได้รูปตรงนั้นแหละ ไม่อยากล้างมือถึงตอนนี้เลย
ไม่กล้ามองเขิน คือเขินอะมันเขินมันไม่กล้ามองเลย ก็พยายามแบบ หลบหลบ <laughs> พยายามโฟกัสกับเกมอย่างเดียวอะไรเงี้ยหุ่นเซ็กซี่เหรอ ถ้าภายนอกก็ยังคงเป็นแกรมมี่นะ แต่ถ้าหุ่นดีก็ถ้าสูงสูงก็พิมพ์
พี่กี้แบบเป็นแบบเนาะกล้ามเป็นกล้ามเนาะซิกแพคเป็นซิกแพคแต่ถามว่ามีความรู้สึกไหมก็ก็ต้องมีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็อยากจับแต่ไม่ได้จับ
เหมือนทุกคนจะชอบพี่กีเนาะดูหุ่นดูอะไรก็พี่กีพี่กี
อันนี้คือจริงๆอะคือแบบวันนี้มาพี่ของขวัญแบบ คือเข้าเข้าตามากก็คือด้วยหุ่นเขา เขาอึมอยู่แล้วอะไรเงี้ยมาก็คือ ยอมรับคือแบบอึมมากอะไร
ใช่วอลเลย์บอลสนุกมาก ผมอยากชนะนั้นมาก ไม่อยากแพ้เรื่องวอลเลย์บอล โชคดีที่กล้วยเซิร์ฟเป็นนะ เขาคือเซิร์ฟเก่ง โอเค ที่เราเล่นวอลเลย์บอลสนุกมากนะแต่ฝั่งนู้น เหมือนโบ๊ทกับเอลชอบเอาน้ำกระเด็นใส่หน้าผมทำให้ผมมองไม่ค่อยเห็นได้ทำให้เหมือนเขาขี้โกง ผมก็ไม่ยอมหรอก ผมก็ปิดตา ผมก็ รอให้บอลมาผมอยากตบแรงใส่ฝั่งนู้นอยากชนะให้ได้นะนะ
เพราะว่าด้วยความที่มีแมทธิวแมทธิวคือเล่นเอาเป็นเอาตายมากแมทธิวจะแบบไม่ยอมแพ้อะ
มันสนุกนะมันสนุกแต่คนที่สุดๆแบบว่าทุ่มสุดตัวพี่กล้วยจ้ะ ตบแต่ละลูกลื่นลงน้ำแม่งทุกรอบ
กล้วยนี่เขาเป็น เอ็ม วี พี เลยใช่ไหมใช่ค่ะ ต้องมอบโล่ให้กับเขาเลยก็ไม่มีใครเหมาะกับตำแหน่งนี้แล้ว อืมนอกจากกล้วยเนาะ